สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยลีลาแถววะ <laughs> ทิ้งเลย เออ สวัสดีครับ ครับผม แพงอยู่ แพงอยู่ โอ้ยเงยหน้านะแม่ล่ะ เงยหน้าแน่ เงยหน้าแน่เห็นว่ากะ โอ้ย เล่นตัวแท้เนาะ โอ้ย ครับผม ครับผม โอ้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 ย
เจ็บ
วู้ยเยี่ยมมาฉัน โอ้ มื้อนี้ช่างโลดพามาเบิ่ง
อายอายเขาทำไม่เป็น
เพิ่นสิ เพิ่นสิเก็บเอ่อผานครับ เพิ่นสิถอดผานออก เก็บผานไว้ อ๋อ เบิ่งวิธีถอดเพิ่นถอดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในช่างโลดก็บ่จักเด้อครับ
คนคนเทสก็บอจักคือกันครับ
แม่นบ่ <laughs> อืม อันนี้คือปรับบ่
ครับมันไม่ออกกันตลอดตีออกก็ได้
อ๋อ บ่
แต่
อืม
แต่เราไม่ตีนะ
ไม่ตีแล้วเนาะ กลัวมันเสียหายเนาะ โอ้ ไม่ใส่ถุงมือต้น
ไม่เป็นไรครับ มันลุยๆอยู่แล้ว
อืม สายลุยเนาะ อืม ตัวนี้ซื้อมาใหม่บ่
ครับผมมือสองครับซื้อมือสองมา
ซื้อมือสองมา
ใช่
แต่ยังใหม่อยู่เนาะ
ครับ
หลายปานใดนี่
เท่าไหร่ต้องจำไม่ได้ละ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าผานเนาะ
อ๋อผ่านแล้วครับ ผ่านห้า
ผานห้า ราคานี่ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่เนาะ
ครับ พอผ่านเขาแถมมาให้นะรถ
บ่
ผ่านแถมมาให้
อืม อืม อ๋อ ซื้อรถมีแถมผานตัวนี้มาด้วย
ครับ
ไอ้ส่วนส่วนตัวนั้นคือซื้อต่างหากบ่ พวกโรตารี่พวก
อันนี้สองอันแถมมาให้ครับอันนั้นมันซื้อเพิ่ม
เครื่องตัดหญ้าน่ะ
ครับซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
โอ้ นี่เป็นรถไถคูโบต้าเด้อพี่น้องเด้อ คูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ว่าซั่น โอ้ สี่พันเจ็ด ป๊าดโถ สี่พันเจ็ดนี่ พลังแรงเหลือๆเนาะ
ครับสี่สิบเจ็ดแรง
อืม สี่สิบเจ็ดแรงม้าเนาะ
เรากินข้าวแล้วบ่
ยังเลย กินแต่ข้าวเช้า
อืม
ข้าวเที่ยงยัง อ๋อ ทำให้หลวมเนาะ
คำต้องให้มันรวมก่อน
ตรงนี้ ทำจังไดบัด
มันยังงงๆมันต้องหมุนเข้าหรือหมุนออก
อืม เป็นแจตัวใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อืม อืม ก็ลำบากหน่อยเนาะ
ครับ
มันอยู่ที่แคบเนาะ อืม อืม
ปลดตามความรู้สึกเลยนะรถ
แม่นบ่
เขามาสอนตัวแล้วตัวก็ลึก
อืม
เข้าหรือออก
ไม่รู้ <laughs> เอออันนี้น่าจะคือว่า
เนี่ยนะออกนี่น่าจะออก
อืม อืมโอ้แน่นเนาะ
นะครับเป๊ะเลยครับ
อืม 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 ขยับบ่โอ้ขยับแล้ว
ครับ จริงๆอ่ะตอนต้นทำใหม่ๆอ่ะ
อืม
ต้นเอาค้อนตีเอาแล้ว
บ่า
<laughs> คราวนี้
โป้งโป้งเลยว่ะ
คนที่มาสอนต้นบอกว่าถ้ามันจะออกอ่ะมันออกเองไม่ต้องไปตีมันคลายมันค่อยๆคลายมัน
อืม โอ้
ใช่อย่าไปฝืนมัน
โอ้อันนี้เนาะ อืมโอ้ ได้การ นั้นก็เหมือนกัน
ใส่ทีละผ่านแล้วยกมาบ่ตายไป
เอารถไถผมว่าคนน่ะ
<laughs>
นะเสียต้น
มันผ่านอะไรพี่
จะเอารถไถขุดหลุมเหรอ
ไม่พี่ เราเก็บ ต้องจะเก็บอะนะ กำลังจะเก็บอะนะ
โอ
มันหล้วมเลยได้อต้น
เฮ็ดเป็นเบิดกูแนวนะเดี๋ยวนี้นะ
ตามมันหลม
<laughs> ตั้งแต่
ไม่ก็ลองผิดลองถูกอะพี่ทำไม่เป็น
ตั้งแต่ตั้งแต่มีเมียเนี่ยเนาะ
แต่อย่างหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยว่ะ
<laughs>
พี่ไม่เคยขับรถไถมาต้น
แป๊บนึงจะปลดก่อน
เออ
อย่าสอนอย่าสอน
ยังไม่เคยยังไม่เคยเดี๋ยวเราลองดูเนาะ
<laughs> มาเบิ่งบ่าวนิพลเพิ่นสิขับรถไถเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปีหน้าเพิ่นมีโครงการสิซื้อรถไถครับ
สวัสดีครับ
สิเอารุ่นใดล่ะนิพนธ์
ฮะ คำว่ารถไถนี่ มันบ่ฟังบ่คักปานใดเดะแต่มันได้เงินเดะ
แม่นบ่ อืม
มันบ่แม่นไถอย่างเดียวเดะ
เออ
อันรถอันนั้น บ่มีเพิ่ม
เออ <laughs> มีแต่รถอย่างเดียวติ
บ่มีเพิ่ม
<laughs> รถไถนี่ได้เงินแน่เนาะ
มันไม่ใช่พวงมาลัย power อะต้น
power พี่ แป๊บนึง
เตาเตากระต่าย
power
ไอ้ยังนี่ เดินหน้าถอยหลัง
<laughs>
อันนี้ อิหยังอันนี้
เกียร์บ่
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามโอ้
ไปพี่เดินหน้าไป
อืม
สตาร์ทสตาร์ท
นะ แต่แล้วเกียร์ว่างอยู่ไหนว่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขับเหมือนเหมือนเบนซ์นะพี่ยกเกียร์อย่างเงี้ย
ไม่เคยมีเบนซ์ซะด้วย
ไม่อันนี้เหยียบคลัตช์
เออ
เดินหน้า
เออ
ลบถอยหลัง
อ่าไอ้ไอ้ไอ้นี่เหมือนกับรถยนต์เลยใช่ไหม
อันนี้ก็คือเกียร์ อันนี้ก็เกียร์อันนี้คันเร่งอยู่นี่นะ
อ๋อมันอยู่กลางนะอ๋อเอ้าอ๋อนี่เบรก
เบรก
เบรกนี่คันเร่ง
อืม
ครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งกันได้พี่แค่ใส่เกียร์มันก็ไหลแล้ว
นี่คลัตช์ โอเคแล้วแล้วเกียร์เนี่ยเราใส่เกียร์อะไร
ไม่มีดับ ก็คือเหมือนเรา
เหมือนรถยนต์เลยใช่ไหม
เราเดินหน้าปุ๊บก็เลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ถอยหลังก็เลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าได้
อ้าวแล้วเราสมมติว่า
สี่มีแค่สี่มีแค่สี่
ไอ้เนี่ยจะเดินหน้าเนี่ยมันอยู่เกียร์อะไรเนี่ยทีเนี้ย
เกียร์สองใส่เกียร์สองไว้
อ๋อเราต้องใส่เกียร์ว่างไหม
เกียร์หนึ่งก็ได้แค่อันนี้อันนี้พี่ต้องเหยียบคลัตช์พี่ใส่ได้เลยเนี่ย ใส่ได้เลยนี่ไม่ต้องเสียบคลัตช์แต่อันนี้ต้องเหยียบคลัตช์
อ๋อนี่อันนี้อันนี้เกียร์อะไร
พี่ลองปล่อยคลัตช์ดู เกียร์หนึ่ง
อันนี้พี่เข้าใจละหน้าหลัง
อ่ะ ใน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 หน้าหรือหลังก็จะมีหนึ่งถึงสี่อีกนะ
อันนี้เกียร์หนึ่งอยู่ใช่ไหม อ่ะ ฮะ
เลือกเอาว่าจะถอยหลังเกียร์สี่ก็ได้
ไม่รู้แล้วไงมันอยู่ที่รอบไงเอออันนี้ว่างแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า ว่างแล้ว
โอเค มัน
โอเคใส่ใส่เกียร์นี้ก่อนไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้
ฮะ
ใส่ทิ้งไว้ก่อนเลย
มันว่างอยู่ใช่ไหม
บ้างบ้างพี่ใส่ใส่เกียร์นี้ได้เลยเกียร์นี้ไม่ต้องใส่เกียร์เกียร์นี้ใส่ไปได้เลย
อ๋อ
เราปรับไปถึงหน้าหลัง
อ๋ออ๋อโอเคอันนี้อันนี้อยู่เกียร์อะไร
อืม
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งแล้วเราจะโอเคสุดเหยียบคลัตช์สตาร์ทพี่
โอเค
ยกขาหน้าขึ้น
ไหนวะ
ยกขาหน้าพี่ ขาหลังไม่ต้องยกคุณ
โอ้ คือแล้วคือแล้ววันนี้ <laughs>
ไม่เอา
ต้นสลัก <laughs>
ก็ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ใส่น้ำมัน
ว่า
ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะเนี่ยมันจริงๆมันต้องไปกลึงใหม่ไง
อ๋อไอ้ตัวนี้นะ
ไม่อยู่ใช่
นี่มีรูปดินด้วย
ทีนี้ ถอยไปนู่น ถอยไปใส่พานนู่น เกียร์ว่างก่อนแล้วค่อยใส่เกียร์ใหม่
<laughs>
โอ้มันไม่ได้ขับง่ายเลยเนาะขับรถไถเก่งเลยเนาะ
นี่รูปดินด้วย <laughs> โอ้
โอ้ปวดขานี่คาดแทงเนี่ย
<laughs> คาดแข็งว่ะ <laughs> เออ โอ้คัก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  ปรับดินให้พร้อม <laughs> คือแล้วคือแล้ว
โอ้มันบ่ได้ขับง่ายไปเลยนะ อันซุ่มดันดินเขาเขาเห็นเขาเฮ็ดยากนะคัน
เออ
ตาเนี่ย เขาเก่งอยู่เลยเนาะ
เออ อ๋อ
โอ้คานมันก็แข็งโพด ถ้าขับเบิดมือน่ะบ่ตาย ทำไมคลัตช์มันแข็งยังไงต้น
อะไร
ยกขึ้นป่ะ
ไม่ต้องยกพี่ ต้องขี้เกียจปรับไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบขี้เกียจปรับเพราะว่าปรับเสร็จปุ๊บอันนี้มันผ่านไถกันต้องไปไถนะไถอยู่ เอาแบบรถรับประกัน
มาร์กไว้ดิ
เอาไปเลยสภาพนี้แหละ
โอ้มันก็ขับบ่ได้แล้วมันแข็งเนี่ย คาดไหม
เดี๋ยวก็ชิน
โอ้ทั้งวันตายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ชิน
เก่งไอ้ไอ้ขับไปถ้า ถ้าเดินหน้าไปแล้วมันก็สบายไงแต่ไอ้ตอนอย่างเงี้ยไอ้ช้าๆเงี้ยตายปวดแขนปวดขาตายพอดี
ยก ยกสุดเลยพี่สุดเลย แค่นี้พอพี่แค่นี้พอยกยกไปเลยพี่แค่แค่ไปเปลี่ยนที่เฉย
เดี๋ยว เอานี่เข้าไม่ได้อะ
จริงๆอ่ะมันต้อง ปรับหมดเลย ต้องเหยียบปรับผมแค่วางเฉย จริงต้องปรับให้มันตรงเลยนะรถ
อืม
มันจะตรงขนานกับรถเลยนะ ตรงนี้เกียจปรับ
อ๋อ
ไว้นี่พี่ไว้นี่ ตรงกลางตรงๆเลย เสียบตรงๆเลยพี่ตรงๆขนานเลยนี่
กลางเหรอ เอาหลังเข้าป่ะ
นี่พี่ เอาหลังเข้าพี่ หน้าก่อนหน้าก่อน หน้าก่อน หน้าก่อนพี่
เอา
กลางวางห่างกันหน่อยเพราะตอนตอนออ สารมันจะเอายากนะ
อ๋อ
อะไรวะ ก็เปลืองพื้นที่ไงวะเยอะ
ใช่พี่ตอนเอาขึ้นมันจะยาก
เอาบอกมาตรงไหน
ตรงตรงพี่ตรงตรงเนี่ยตรงตรงกลาง
<laughs>
เอาพอแล้ว
ตาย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 ปวดขา ขาแข็งโบด
โอ้ สงสัย สงสัยเป็นคาดแบบบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ
บ้านนี้เขาเขาต้องคอยปล่อยเนี่ยซ่าๆเนี่ย
เออ
ถ้าปล่อยแห้งมัน มันอันนี้นะ
<laughs>
มันมันไปเร็วนะ
เออ
วันในการค่อยๆปล่อยเขาต้องเก่งเนี่ยป่ะเนี่ย
เออ
โอ้ขับมือมือนะวะ บ่บ่บ่ไหวหรอกบ่ซื้อแล้ว
เอา
<laughs> เศร้าอยากได้เลยบ่
เขาอยากได้ละ
<laughs>
บ่มีบ่มีเงินซื้อคือเราหรอวะอยากได้กะ โอเคยัง
ยังยังยกให้หน่อยยกนิดนึง อีกนิดนึง วางลง
อ๋อ
ดูก่อน
โอ้
อย่า ไม่เป็นทางการใช้วิธีนะ
มีเบรกมือไหมเนี่ย
ก็ทำไม่เป็นเอาผ่านหน้าลงก็เบรกมือแล้วพี่
อืมบ่
ฮะ
เอาผ่านหน้าลงก็เบรกมือแล้วพี่
ว่า
จอดทุกครั้งต้องเอา
อันนี้มันคืออะไรสี่ล้อสองล้ออันนี้เนี่ย
ผ่านลง มันก็ตายกับเต่า
อันเนี้ย
เดี๋ยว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 ลองดูเดี๋ยวลองดู
เอาทำไมมี แล้วทำไมมีกระต่ายกระเต่าสองที่อ่ะ
อ๋อนักคันเร่งครับ
ฮะ
นักคันเร่ง
อืม
กระต่ายกับเต่าคันเร่ง
หลายระบบตายเลย
<laughs>
อีกอันหนึ่งอันนั้นอันนั้นไม่เคยเอาขึ้นนะครั้งแรก
บ่
ครับไม่เคยใช้
แบตเตอรี่นะ
เอาเล็กเล็กเข้ากูมาออกว่ะ เหยียบได้อยู่อ่ะ
เก็บได้
ทีนี้ต้องผ่านนิดนึง
ฮะ ยกนิดนึงใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง เฮ้ยพอละ อีกนิดนึงเอาลงเอาลงเอาลงค่อยๆลงช้าๆ โอเคโอเคไปได้ละ
โอ้เห็นมาครับมันก็จะเป็นอยู่แต่ว่าคาดแข็งสิบ่ไหวหรอก
เอาลงนิดนึงพี่ ลงลง ลงอีกนิดนึง
มันลงสุดคาราเบลแล้ว
เอาขึ้นขึ้นขึ้นนิดนึง ลงลงลง
คอนน่ะไม่มีเหรอคอนอ่ะ
ประแจต้องเอาไว้ วิธีแบบปวดหัวรุนแรงเขาใช้กันเลยนะ
อืม
ไม่ออกอีก
เออ
ทำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราไม่ต้องใช้ไม่ใช่ใช้ความรุนแรงเสมอไป
เออ <laughs>
อินเทอร์เน็ตไหมพี่ ทีนี้เราก็ ลองใส่กระต่ายดู ลองกระต่ายดู กระเต่า
อ้าวก็ใส่เต่าอยู่แล้วเนี่ยไม่กระต่ายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าถ้าว่างจะไม่ไป
ฮะ
ถ้าว่างไม่ไปเอาพี่
ไม่รู้แล้วว่าว่ามันไม่ไปอยู่แล้ว
กระต่ายนี่คือเหมือนเรา
กระต่ายนี่มันไปเร็ว
ขับทั่วไปอ่ะใช่
เออเต่านี่คือไปทำงานหนัก
เต่าเอาไว้ มันจะดึงรถอ่ะ
อ่า
ค่อยๆให้สี่ล้อหมุนช้าๆอย่างเงี้ยนะเอาลองดูลอง
โอเคโอเค เออลองเต่าอ่ะ
ลองเต่า
โอ้โหแม่งเต่าจริงๆเลย
มันก็เหมือนดึงรถดึงรถดึงรถใหญ่ๆอย่างงี้นะ
เอา ไม่ได้เหยียบเลย
เหยียบแค่ไหนก็ไม่ไปพี่ลองเหยียบดู
กระต่ายดีกว่า
เหยียบแค่ไหนก็ไม่ไปเกียร์ตื้อเลยอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
เหมือน
เออ
ไว้ส
ดึงดึงรถเงี้ย
มัน slow ครับเอาไว้ดึง
เออ เออ
เอาไว้ดึงแบบขึ้นนุ่น
เออ
ออกตัวเกียร์สองดีกว่าพี่ เขาว่าดึงใช่ป่ะ
<laughs>
อันนี้ต้องไม่เคยต่อนะครับนรดมันต่ออย่างไงวะช่วยกันพิจารณาด้วยบัดนี้
บ้า อืม
ครั้งแรกก็
บ้า
ครับ
จะบ่เหมือนกันอยู่บ่
รถไถเนี่ย กลัวอย่างเดียวตอนปีนคันนามันจะคว่ำ
โอ้
เราก็ไม่เคยตอนนั้นไม่เคยหรอกครับก็ใช้แค่ตัดหญ้า
บ้า
ตัดหญ้า
อืม
ยังไม่เคยใช้
เออ ไม่เคยใช้เลยเนาะ
มันต่อยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ยเอาเป็นว่าจิ้มสามรูเรายกไปได้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ <laughs> อ่า ไปแล
อายเขาเราใส่มั่ว
้ว
ถ่ายอายเขาเราใส่มั่ว
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าด้วย
ไหนฝั่งไหนฝั่งนี้อ่ะ
ตรงๆพี่ตรงตรงๆเหมือนเดิมอ่ะ
มีไถด้วย
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว โอ้เริ่มคล่องแล้ว
ห้านี้บอก เดินหน้านิดนึงพี่เดินเดินหน้านิดนึง
เต็มแล้วนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไหลไปไม่ต้องยกพี่วางลงวางลงเดินหน้านิดนึง โอเคให้วางวางขาเลยพี่วางขาสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วสุดแล้ว
เดินหน้านิดนึงพี่เดินหน้านิดนึง
ฮะ
เดินหน้านิดนึง มันจะแค่วาง วาง
โอ้ ไอ้ครับมือเดียวซะแล้วคล่อง
เอาลองดู
ไม่ได้ยากนี่หว่า
เออ
มันจะพลิกเปล่าต้นระวังตีนนะ
นี่
นี่แหละ เหตุผลที่ไม่อยากขยับบ่อยๆเอาหาที่ซะ
เออ
เพราะมันได้อาบน้ำตลอด
<laughs>
เพื่อน
ป๊าดเหยียบคาดจนปวดเพราะเอ็นข้อ
ทีนี้ยกผ่านนิดนึงได้ไหม ไปพี่เดี๋ยวนะใส่อันนู้นพี่
ไปไหนกัน
ใส่อันนู้น ใส่อันไทยนะ ชีวิตเฉียงเฉียงครับพี่อันนี้จะยากนิดนึง
ปวดข้อฮะเหยียบคาดจนปวดเอ็นข้อ
มันอยู่ตรงนี้นี่ใส่เข้าออกง่ายเพราะมันหงายโพดนะโลเนาะ
เออ ใช่
ก็คือประแจไหน โอ้ยลืม ลืมทุกอย่างบนโลกใบนี้
เดี๋ยวเราจะไปไถสวนน่ะ
ไถนะไถไปเอาเสียงเราออกก่อนเนอะ
<laughs>
จับจับเถอะ
นะไม่ได้เยอะขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดเดียว อีกอีก อีกนิดนึง ต้นเราตัวไหน
เออ
แล้วเราเอาตัวนี้ออกไปใช่ไหมเราตัวขัดตัวนี้ออกได้ไหม
ใช่
บางทีไม่เก่ง
เวลากำลัง ปรับภูมิทัศน์ครับพี่น้องครับโอ้ขับเองเลยพุ่นนะครับ โอ้ ว่าธรรมดาตัวนี่ พุ่นน่ะ <laughs> อืม คัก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  โอ้คือแล้วคือแล้ว <laughs> อืม ขึ้นฟุ้งเลย <laughs>
พักเสย
เอาสามหกไปดิ เอาสามหกพอดี สามหกพอดี สี่เจ็ดใหญ่ไป